ปีที่แล้วซื้อลอตเตอรี่หมดไปหลายแสนมากแม่ ห้างเปิดยี่สิบห้าเนาะคุณจอยเนาะ ห้างเขาจะเปิดยี่สิบห้าเพราะว่ามันสถานการณ์โควิดเขาก็ปิดหยุดพัก คนรู้จะรู้นะคะคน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 ไม่รู้ไม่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 มีอะไรค่ะมันก็แค่ห้าง บางห้างก็ได้ปิด ห้างบางห้างก็เจ๊งเลยเจ๊ง บินบินเลย เจ้าของห้างเจ๊งไป แต่เวลาเราไปซื้อกันเราไปอุดหนุนเขาเยอะๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแบบโปรโมชั่นลดราคาอะไรให้เรานะคะ แต่พอเรากำลังจะได้โปรโมชั่นดีๆอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ห้างเจ๊งเฉยเลยห้างเจ๊งไปเลยเจ๊งไปเลย เจ๊งปิดค่ะมีกี่ประตูห้างก็ปิดหมด พอจะไปเที่ยวสามประตูจะไปเที่ยวหกประตูปิดค่ะปิดหมดเลย <laughs> ชั้นบนก็ปิดชั้นล่างก็ปิด ก็ <laughs> มันก็ไปเที่ยวยากนะเศรษฐกิจมันก็เลยไม่ค่อยคืบคลาน เพราะว่าห้างเขาปิดใช้สถานการณ์โควิดเขาก็เลยปิด ปิด ปรับปรุง อยู่ยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้คิดว่าห้างก็เปิด ก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย กันนะคะ ล่าสุดยืนเถียงกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ ยืนเถียงกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ แอดมินเดินไปซื้อลอตเตอรี่เดินยืนเถียงวันนี้เลยค่ะ ป้าเลขอะไรอะทำไมขายแพงจังเลยเลขทูบแม่เอ้เลขทูบแม่น้ำหนึ่งเขา ยืนพูดคำว่าเลขทูบแม่น้ำหนึ่งกับหนู เลขใครนะคะป้าเลขทูบแม่น้ำหนึ่งเขาจุดทูบเขาไม่ได้จุดไม่ใช่เหรอคะป้างวดนี้เว้ยเขาจุดมาแล้วเขาจุดมาแล้วเลขทูบแม่น้ำหนึ่งนี่เขาจุดมาแล้วนี่ <laughs> เฮ้ย คอยหัวแม่ หาใบพันหา หาใบพันหา เอ้ย สิบใบพันหาสิบใบเนาะสิบใบสิบใบพันหา บอกบ่ถึกเลยค่ะ เดี๋ยวแต่แนมน่ะ กูไปจุดแต่มองได้กูไปจุดแต่ซ้ายกูยังบ่ได้จุดว่ะ ป้าไปดูที่ไหนว่าเขาจุดหลอกถามเพิ่นเพิ่นเปิดเพจให้เบิ่งจบค่ะเพจปลอม ไล่ตั้งแต่ปีที่แล้ว หงก็เอามาให้ ไลฟ์สดสามหมื่นระดับหนึ่งของประเทศเลยครับโอ้โหพี่ ไม่ไม่ใช่แล้วค่ะ พี่แมน หนูยัง <laughs> สามหมื่นนี้ไม่ได้เยอะเลยค่ะพี่ มันก็เยอะนะคะแต่ว่ามันมันมีคนที่เยอะกว่านี้อีกเยอะเยอะมากๆค่ะ
อืม
เปิด เปิดเอาค่ะ
เขาเอาเขาเอาเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรไม่รู้เมื่อกี้ เขามาเคาะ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 อยู่นี่
เขามาอะไรก็เขา อ๋อเขามาเช็คเหรอคะ
อืมลองชิมดู
มาข่งมาคอกอะไรอยู่นี่อามบอกเดี๋ยวอามก็ออกหรอก
เออ พี่ตาได้ยังไม่ยัง
ไม่มาเหรอ
ค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาของก่อนเดี๋ยวหนูมา
ทำไมไม่มา
พี่การแกว่าจะทำธุระก่อน น่าจะคุยกันนะ
อ๋อคุยโทรศัพท์เหรอ
ใช่ค่ะ คุยกับผี
ก็เขามีผัวอาม ก็มึงไม่มีผัว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปได้ลอตเตอรี่กันมาบ้างไหมคะทุกคน โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่บัวค่ะคิดฮอดหลายเด้อแม่หนึ่งรักคิดถึงเจนเด้อสวัสดีพี่บัวนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสถานการณ์ตอนนี้โคตรแย่เลย เอ่อ หนึ่งพักหนึ่งหนึ่งงวดนะคะ แล้วก็จะจุดอีกทีนึงก็จะเป็นงวดหน้าเลยค่ะ งวดหน้าจุดจุดแน่นอนงวดหน้า แต่งวดนี้พักค่ะ แล้วก็อาจจะปล่อย คือตามที่หนึ่งได้บอกไปนะคะ ว่าหนึ่งจะให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งจะให้เม็ดเดียวนะคะไอ้ใจ หางเดียวนะคะ ในกลุ่มนะคะก็น่าจะลงวันพรุ่งนี้แหละค่ะ พรุ่งนี้แหละก็น่าจะได้ลงให้ ตัวหนึ่ง เลขอะไรดีหนึ่งชอบสี่ของวันเนี้ย ชอบเลขสี่ มักเลขสี่ค่ะ ชอบเลขสี่ งวดนี้ บอกก่อนนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะ หนูชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านคือหนึ่งอะ จะบอกก่อนว่าหนึ่งไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าแบบมันจะมาอะไรมันจะออกอะไร ในชีวิตยังไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งเลย ยังไม่เคยถูกรางวัลใหญ่เลยนอกจากเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวเลขหน้า เคยถูกแค่นี้แหละค่ะ ไม่เคยถูกรางวัลอื่นเลย อันนี้คือเรื่องจริงเลย ไม่เคยถูกรางวัลอื่นเลยนอกจากเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวเลขหน้า แค่นี้ที่ถูกที่ รางวัลอื่นๆไม่เคยถูกเลย ให้เพียงแค่แนวทางชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน นะคะกทมแย่มาก เอาจริงๆอ่ะตอนนี้นะแย่กันแทบทั่วทุกพื้นที่เลย แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เขาไม่ทำเราก็ทำไม่ได้ เราทำก็โดน ประเทศนี้ใครเด่นจะเป็นภัยค่ะ เนี่ย แล้วคนเอาเลขปลอมไปลงเยอะมากเลยอะ งวดนี้ไม่ได้จุดธูปนะคะ อุ๊ย ป๊าป๊า
จ๋า
อยู่กับพี่ <laughs> อยู่กับพี่
อืม
ติดนะ ติดเขามาก
มึงไปนั่งอยู่ไสน่ะ
ในห้อง
เออ ผมกาย ไก่หมูไก่
ทุกคน เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะปล่อยเลขอีกตัวหนึ่งในกลุ่ม พรุ่งนี้นะจะปล่อยเลขอีกตัวหนึ่งในกลุ่ม โทรถามยายหน่อยเดี๋ยวว่ายายอยู่กับหลานไหม ขอคุยด้วยหน่อยไม่นอนเลยอะ กี่โมงน่ะ
สองทุ่มแล้ว
อ๋อสองทุ่มอยู่เลย ทุกคนเดี๋ยวมาขอไปคุยกับลูกแป๊บนึง <laughs> ขอปิดไลฟ์ไปคุยกับลูกแป๊บนึงเดี๋ยวมา